ไปที่บุรีรัมย์ค่ะ เพิ่นกะจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวนะคะ ออกให้บริการดูแลด้านสุขภาพให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลนะคะ ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ เพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายให้แก่ประชาชนนะคะ ซึ่งก็มีพี่น้องประชาชนมาใช้บริการเป็นอย่างหลายค่ะ นายจำเริญแหวนเพชรค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นะคะพร้อมด้วยนายจิรศักดิ์ทิพย์สุนทรชัยทันตแพทย์เชี่ยวชาญรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะเหล่ากาชาดจังหวัดบุรีรัมย์หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดบุรีรัมย์แพทย์พยาบาลโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลนางรองและใกล้เคียงเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอและแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกส่วนราชการระดับอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพิ่นก็ได้ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่หรือว่าพอสวนะคะให้บริการพี่น้องประชาชนที่โรงเรียนบ้านดอนไม้ไฟค่ะอยู่ที่ตำบลตาเปกอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อให้การบริการตรวจรักษาผู้ป่วยในพื้นที่ห่างไกลโดยการให้บริการด้านการตรวจรักษาโรคทั่วไปบริการด้านทันตกรรมบริการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกตรวจรักษาแบบแพทย์แบบฝังเข็มบริการเวชกรรมฟื้นฟูให้บริการกายอุปกรณ์ตลอดทั้งให้คำแนะนำให้คำปรึกษาด้านสุขภาพโดยบ่มีค่าใช้จ่ายนอกจากนั้นนะคะส่วนราชการในระดับจังหวัดอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพิ่นก็ได้นำงานในหน้าที่ออกไปให้บริการพี่น้องประชาชนในพื้นที่เพื่อเป็นการลดขั้นตอนและลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนในการเดินทางไปติดต่อกับหน่วยงานราชการต่างๆอย่างเช่นการมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ผู้สูงอายุผู้พิการผู้ยากไร้การมอบกายอุปกรณ์ซ่อมแซมแขนขาเทียมซ่อมจักรยานยนต์มอบพันธุ์ปลามอบกล้าไม้ให้บริการด้านเกษตรกรรมปศุสัตว์ทำหมันสุนัขและแมวให้คำแนะนำเรื่องของแรงงานค่ะด้านอาชีพให้คำปรึกษาด้านกฎหมายให้การช่วยเหลือทางสังคมบริการตัดผมและการให้บริการอื่นๆการส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชุมชนและการจัดจำหน่ายสินค้าชุมชนซึ่งเป็นการให้บริการแก่ประชาชนถึงพื้นที่ลดค่าใช้จ่ายให้แก่ประชาชนและเป็นการกระตุ้นให้ส่วนราชการต่างๆได้เข้าไปศึกษาสภาพปัญหาและรับรู้ความต้องการของพี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างใกล้ชิดมีประชาชนเดินทางไปติดต่อขอรับบริการเป็นจำนวนมากค่ะในโอกาสเดียวกันนี้นะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะเพิ่นก็ได้ย้ำเตือนพี่น้องประชาชนนะคะให้ดูแลสุขภาพในช่วงฤดูฝนค่ะให้เบิ่งเรื่องของอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองภัยจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติการปลูกผักสวนครัวบริโภคเองการให้ปลอดภัยนะคะแล้วก็การคัดแยกขยะในครัวเรือนค่ะ
ค่ะ หลายจังหวัดนะคะก็จัดนะคะกิจกรรมเรื่องของหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ลงพื้นที่ไปให้บริการนะคะพี่น้องประชาชน
ค่ะ
โดยเฉพาะผู้ที่อาจจะบ่มีความสะดวกในเรื่องของการเดินทางนะคะ หากว่ามี กิจกรรมแบบนี้โครงการดีๆแบบนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการให้บริการกับพี่น้องประชาชนแบบถึงที่สร้างรอยยิ้มได้อีหลีนะคะ
การลดค่าใช้จ่ายนะคะถ้าเกิดว่าเราเดินทางไปเองก็สิมีค่าน้ำมันรถค่าซื้ออยู่ซื้อกินนะคะพอเพิ่นออกไปฮอดบ้านก็สิบ่ได้จ่ายในส่วนนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวลงไปอีกค่ะ
ค่ะ